นั่งให้กำลังใจ
วันนี้ก็ เป็นไรพี่
ก็เป็นหลายโรค
เป็นไรอ่ะ เป็นอะไรนี่ไทรอยด์ ขออนุญาตลงไปเวียนทันนะผมไม่ใช่หมอนะจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ เอาหัวมาช่วยฟรีนี่แหละ มาหลังมากินขมิ้นชันกับแตงกวาบ่อยๆตะไคร้ด้วย ก็หายแล้วไม่มีอะไรหรอกลองเดินดูที่โล่งไหมใส่บาตรสัก6 องค์นะ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรไป พี่เป็นไรดีไหมโล่งนะโอเค เป็นไรพี่
ก็ ให้เขาเสื่อมแล้วก็ให้อาจารย์เช็คว่ามีอะไรไหมอะไร
หลังก็ตากับขาเท่านั้น
พอเวลาสัมผัส ค่ะตาม
มาหัวมา
แล้วก็เวลาสื่ออะไรได้อาจจะตัวโยกเยกอะไร
มาก้มมา เนาะเป็นไรไม่จะไปสนใจ เขาเรียกปิติไง ปิติเราก็
บางทีเราก็อายค่ะบางทีสื่อมาแล้วเราไม่เชื่ออย่างเงี้ยแล้วมันใช่เลยในตัวจะโยกอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ต้องไปอย่าไปกังวลอารมณ์มัน
เราอาย
เราไปฝึกนั่นเอง
ไม่พอยิ่งฝืนยิ่งแบบ
นึกถึงพระพุทธรูป
ค่ะ
นึกถึงนึกว่าเรากอดพระพุทธรูปไว้ แล้วก็ท่องคาถาเงินล้านไปเรื่อยๆก็ได้ เท่านั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เดี๋ยวมันจะสงบของมันไปเอง นึกถึงแต่พระพุทธรูปใช่ไหม
ค่ะ
ใส่บาตรสัก6 องค์นะไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ ใส่
เสกให้หมดแล้ว
ใส่แบบเช้าเดียวหกองค์เนี้ยเหรอคะ
ดีเลยดีเลยหรือเอาเงินสัก
พอหนูใส่แค่เช้าเราองค์เดียว
ได้หรือเอาเงินสัก160 บาทก็ได้หยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์อ่ะเย็นๆก็มีทุกวัดอ่ะ
160นะคะ
เราดูตามวัดต่างๆมีตู้ชำระหยอดไปเลย160ที่เจ้ากรรมทั้งหมดจบแล้ว
ค่ะ
นั่นน่ะของพี่ไม่มีอะไรดีแล้ว
ดีแล้วนะ
เสกให้หมดแล้ว กระดูกมันแค่เคลื่อนอะไรเนี่ย เสกให้หมดแล้วตรงหมดแล้ว
ค่ะ
พี่ลองเดินดูสิโล่งไหม
อ๋อหนูเป็นเวลานั่งนานๆจะเจ็บเข่านี่แหละ
ใส่แล้วพี่ <laughs> โชคดีนะพี่นะ
ค่ะ